ในเรื่องของหลักการนับเบื้องต้นนะคะ จากคราวที่แล้วคาบที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ซึ่งวิธีการหาในเรื่องของ factorial นะคะ แล้วก็การใช้สูตรในการหาวิธีการการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น โดยใช้สูตร พี เอ็น อาร์ นะคะ เราขอมาทบทวนกันหน่อยนะคะ วัตถุประสงค์ในการเรียนคลิปวิดีโอนี้ หรือการทบทวนคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือนักเรียนใช้วิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ในกรณีที่สิ่งของแตกต่างกันทั้งหมดในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ จากบทนิยามของคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ให้ไว้ว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก factorial n นะคะ คือการคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n และยังมีอีกว่า n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เราจะเขียน factorial n ด้วย n แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจ เรียกตัวนี้ว่า n factorial หรือเรียกสั้นๆว่า n fact นะคะ จากที่ครูให้เขียนไปว่า ศูนย์ fact ไปเรื่อยๆจนถึง สิบ fact นักเรียนลองเขียนแล้วใช่ไหมคะ และกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการหาจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่มีทั้งหมดเราจะใช้สูตร พี เอ็น อาร์ นะคะ เท่ากับ n fact หาร n ลบ r fact เราจะได้จำนวนวิธีนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จากคราวที่แล้วเราทบทวนกันไปนะคะ โจทย์ข้อนี้ค่ะ หาค่าของ แปด fact หารด้วย สาม fact คูณกับ สอง fact ในที่นี้เราห้ามเอา สาม fact กับ สอง fact ทางด้านล่างมาคูณกันเด็ดขาดนะคะ ให้หาทีละตัวนะคะ มาดูวิธีทำ ตัวนี้เราจะทำยังไง เราก็ตั้งโจทย์ก่อน แปด fact หาร สอง สาม fact คูณ สอง fact กระจาย แปด fact หรือกระจายตัวที่มากนะคะ ให้เท่ากับตัวข้างล่างตัวใดตัวหนึ่ง ในกรณีนี้ครูกระจายให้เท่ากับตัวที่อยู่ข้างล่างและมากที่สุดของข้างล่างด้วย นั่นคือเลข สาม fact จะกระจายลงมาแล้ว ได้ตัดทอนกันพอดี ข้างล่างจะเหลือเพียง สอง fact ซึ่ง สอง fact เนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง จากคราวที่แล้วที่ครูให้ไปนักเรียนไปหามาว่า ศูนย์ fact ไปเรื่อยๆจนถึง สิบ fact หนูนักเรียนต้องจำค่าได้แล้วนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วเราหาค่ารวมได้เลยทั้งหมดนะคะ สามพันสามร้อยหกสิบ ตัวนี้เป็นการทบทวนเฉยๆนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็ยังจะเป็นการทบทวนอยู่นะคะ ให้หาค่าของ สิบสอง fact คูณ สาม fact แล้วหารด้วย สิบเอ็ด fact จะสังเกตเห็นว่านะคะ ข้างบน สิบสอง คูณกับ สาม ตัวนี้ใส่ fact ทั้งสองอันเลยนะคะ หารด้วย สิบเอ็ด fact ข้างบนมากที่สุดคือ สิบสอง สามารถกระจาย สิบสอง ให้เท่ากับ สิบเอ็ด ได้ ดังนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมคะครูจะจับ สิบสอง แฟกมากระจายเพื่อให้มีเศษส่วน เท่ากันกับ สิบเอ็ด แฟก ดังนั้นมันจะเหลือเพียง สิบสอง คูณกับ สาม แฟก ซึ่ง สาม แฟกเนี่ยจากหาค่าแล้วมันก็คือ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับ หก นะคะ คูณกันจึงตอบเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่ สาม นะคะ จงหาค่าของ สี่ แฟกบวกกับ สอง แฟกบ้าง ถ้าเราหาค่าแฟกของแต่ละตัวได้แล้วจับบวกกันนั่นก็จะคือคำตอบค่ะ วิธีทำเราก็ตั้งเลยค่ะจากโจทย์ ซึ่ง สี่ แฟกเนี่ยก็คือ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง และ สอง แฟกก็คือ สอง คูณ หนึ่ง หรือใครที่จำได้อย่างที่ครูเขียนไปตั้งแต่แรกนะคะ บอกว่าให้นักเรียนไปเขียนตั้งแต่ ศูนย์ แฟกจนถึง สิบ แฟกเนี่ย ไอ้สี่ แฟกของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ สอง แฟกมีค่าเท่ากับ สอง แค่นี้เองหมดได้ ยี่สิบสี่ กับ สอง บวกกันจึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก ดังนั้นค่ะ สี่ แฟกบวก สอง แฟกจึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก แค่นี้เองค่ะ อันนี้คือง่ายที่เราทบทวนจากเรื่องคราวที่แล้วนะคะ ต่อไป จะเป็นเรื่องที่ใช้ตัวแปรขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้หาค่าของ n fact กับ n ลบหนึ่ง fact สังเกตก่อนค่ะ ลองดูนะคะ n fact กับ n ลบหนึ่ง ตัวไหนมากกว่ากัน นะคะ ให้สังเกตก่อนว่าตัวไหนมากกว่ากัน ลองคิดดูนะคะ ถ้าสมมติ n ของครูเป็น ห้า ข้างบน ห้า แฟก หารด้วย ห้าลบหนึ่ง ข้างล่างจะเหลือเพียง สี่ แฟก ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะรู้เลยว่า ไอ้ n แฟกข้างบนมีค่ามากกว่า n ลบหนึ่ง แฟกข้างล่าง ดังนั้นเราจะกระจาย n ที่อยู่ข้างบน นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ n คูณกับ n ลบหนึ่ง เราจะตอบว่า n คูณกับ n ลบหนึ่ง แล้วใส่แฟก หารด้วย n ลบหนึ่ง แฟก ที่เราหยุดที่ n ลบหนึ่ง แฟก เพราะว่า ตัว ส่วนข้างล่างนะคะ มันคือ n ลบหนึ่ง นะ เพื่อตัดทอนกันได้พอดีเลยนะคะ มันจะเหลือเพียงตัว n ตัวเดียว ดังนั้นนะคะ n fact หารด้วย n ลบหนึ่ง fact เนี่ย จะเหลือเพียง n ตัวเดียว นะคะ ไปดูตัวอย่างตอบถัดไปนะคะ ให้หาค่าของ n บวกสอง แฟก หารด้วย n ลบหนึ่ง แฟก เหมือนเดิมค่ะ สังเกตดูว่าตัวบนหรือตัวล่างที่มีค่ามากกว่า วิธีการทำขั้นแรกเลยค่ะ สังเกตว่าตัวบนหรือตัวล่าง มีค่ามากกว่านะคะ ในที่นี้บวกมันต้องมากกว่าลบใช่ไหมคะ ดังนั้น n บวกสองจึงมีค่ามากกว่า แล้วกระจาย n บวกสองได้ยังไง กระจาย n บวกสองยังไงเอ่ย ตัวนี้กระจาย n บวกสองยังไงคะ กระจาย n บวกสองได้แบบนี้ค่ะ n บวกสอง ตัวถัดไปก็จะเป็น n บวกหนึ่ง เพราะอะไรคะ เพราะมันลดลงมาทีละหนึ่งนะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็น n บวกศูนย์ใช่ไหมคะ หรือ n ตัวเดียวนะคะ ต่อไป n ตัวนี้ถูกลบอีกหนึ่ง จึงเป็น n ลบหนึ่ง อ่ะ สังเกตไหมคะว่า n ลบหนึ่ง ตรงนี้ นี่นะ n ลบหนึ่ง ตรงนี้ค่ะ กับ n ลบหนึ่ง ตัวส่วนข้างล่างนี้ มันเท่ากันแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ เราจะหยุดอยู่แค่นี้ n บวกสอง คูณ n บวกหนึ่ง คูณกับ n และคูณ n ลบหนึ่ง ใส่เครื่องหมายแฟกนะคะ หารด้วย n ลบหนึ่ง มันเหมือนกันตัดกันได้นะคะ ดังนั้นมันจะเหลือเพียง n บวกสอง n บวกหนึ่ง คูณกับ n นะคะ แค่นี้เลยค่ะ เราจะตอบแล้ว ความรู้ที่ได้รับนะคะ จากการทบทวนในบทนี้นะคะ ก็คือจากบทนิยามของ factorial นะคะ ว่าการคูณของจำนวนเต็มบวกนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึง n เลย ซึ่ง n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนะ และเราจะใช้สูตร พี เอ็น อาร์ เท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact เพื่อหาจำนวนวิธีการนำสิ่งของที่แตกต่างกันนะคะ n สิ่งเนี่ยเลือกมา r สิ่งหรือ r ชิ้นนะคะ จากทั้งหมดเลย เราจะหาด้วยวิธี พี เอ็น อาร์ หรือสูตรนี้นั่นเองนะคะ แบบฝึกทักษะนี้นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ค่ะเอาไว้แค่นี้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกลองทำ